等我諗下先。
สวีดัสสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะ
快点吧，我等的花儿都谢了。
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาเล่นเกม Mahjong Ways3+ จากค่ายเพซาหรือค่าย PSN อีกเหมือนเดิมทุกๆ สัปดาห์กันเลยนะ เราจะเอา trick ดีๆ เด็ดๆ โดนๆเนี่ยมาฝากทุกๆคนเลยในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกมโดยการซื้อสไตร์นำโชคกันอีกเหมือนเดิมเลย แต่ว่า bet เดิมพันของเราเนี่ย จะลง bet เดิมพันไปที่ 30 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน 30 บาท ซึ่งอัตราที่เราซื้อสไตร์นำโชคได้สูงสุดก็คือ 30 บาทนี่แหละ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดูนะ เราจะลงเงินไปที่ 30 แล้วเราก็ซื้อสไตร์นำโชคและ ซื้อที่ 600 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็ได้ free spin กันถึง 10 ครั้งกันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นั้น ทุกคนคิดว่าเวลาเราซื้อสไตร์นำโชคแล้วอะแล้วเราลง bet ไปที่ 30 เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะได้อัตราการคูณที่ดีแล้วก็แจ็คพอตแตกง่าย แล้วก็ได้เงินง่ายมากเลยนะทุกคนนะ เราต้องลองมาดูกันนะ ลองไปเล่นกันดูลง bet 30 แล้วซื้อสไตร์นำโชคกันไปเลยนะ ซึ่งสไตร์นำโชคก็อย่างที่บอกว่ามี 3 รูปแบบนั่นเองนะ ลองไปหาเล่นกันได้ แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะแปะลิงก์สำหรับเข้าเกมไว้ให้ด้วยด้านล่างนะ ใครที่สนใจเล่นก็อย่าลืมเข้าไปกดลิงก์ด้านล่างแล้วก็เข้าไป add แล้วก็ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำนั่นเองนะ ก็ ง่ายๆ สบายๆนะคะทุกคน เข้าง่าย มาเทพเจ้ามังกรก็ ออกมา ให้เราเนี่ยช่วยกระตุ้นการ re-spin ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็มีอัตราการคูณไปถึงคูณ 12 กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งอัตราการคูณเนี่ยเขาก็เริ่มแต่คูณ 2 ถึงคูณ 88 เลยนะ ซึ่งสูงสุดมากๆเลยก็คือคูณ 88 แต่เราจะลองมาลุ้นกันว่า รอบนี้เนี่ยเราจะได้กันไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ 2,940 บาทนะ ก็ถือว่าการลง bet เดิมพันที่ 30 เนี่ย ก็ได้กลับมาหลักพันนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ คือดีไม่ดีเนี่ย ถ้าเล่นไปเล่นมาบังเอิญดวงดีก็นู่นหลักหมื่นไปเลยนะ ก็มีนะหมื่น up นะ อันนี้ไม่ได้แบบ พูดลอยๆนะ มันมีมาจริงๆแล้วนะ ต้องลองมาเล่นกันดูในจังหวะที่มัน peak จริงๆ ก็คือ peak มากนะ Mahjong Ways3+ นี่เป็นเกม Mahjong Ways จากค่าย PS ที่แบบน่าเล่นมากนะ ซึ่งค่ายนี้เขาก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเล่นนะ แต่ก็หลักๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าเกม Mahjong Ways เนี่ยยังเป็นอะไรที่ยังครองใจทุกๆคนได้อยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะ มา เหลืออีก 3 ครั้ง เราต้องลองมาลุ้นกันว่าเงินรางวัลที่เราได้ไปเนี่ยจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะ มาเลย เทพเจ้ามังกรเขาก็ออกมาบ่อยอยู่นะ วันนี้นะ ก็ช่วยการกระตุ้นการ re spin นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็มีอัตราการคูณ 10 นะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มไปเรื่อยๆเป็นคูณ 12 13 อะไรก็ว่ากันไปนะ หรือบางครั้งเนี่ยเขาก็มีการลดอัตราการคูณลงมาเหมือนกันก็คือเริ่มต้นที่คูณ 3 นั่นเองนะ มาเหลืออีกหนึ่งครั้งเราต้องลองมาลุ้นกันแหละคนว่าจะได้เงินกันไปที่เท่าไหร่อันนี้ 3,300 โอ้ bet เดิม1,030และซื้อไตรนำโชคไปแค่แบบ600 บาททุกคน ได้กลับมาเกือบ 4,000 แล้วนะเฮ้ยมันเจ๋งมากบอกแล้ว นี่ free spin ครั้งสุดท้าย นี่ไงกัน 3,972 อีกไหม ถึง 4,000 ไหมเนี่ย ลุ้นมาก เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะ เมื่อจบการหมุน free spin ครบทุกครั้งแล้วนี่ 3,972 บาท เจ๋งมาก เห็นไหมว่าเกม Mahjong Ways3+ เนี่ยเขาให้เงินจริงแตกจริงนะแล้วก็เล่นง่ายมากเลยทุกคนลองไปหาเล่นกันดูอย่าลืมกดใต้คอมเมนต์ add ไปเลยทักหาแอดมินเลยแล้วเขาก็จะมีทางเข้าเกมให้เรานั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย จะมาเล่นเกมอะไรในค่าย Mahjong Ways3+ ก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย